วันที่เราไม่มีใคร และเขาบางคนได้เดินจากไป ให้เราใช้ชีวิตด้วยความเข้าใจ ในวันที่ใจเจ็บช้ำ ขอให้จำไว้เสมอว่าเธอยังมีลมหายใจ ยังมีคนคนนี้ ยังยืนอยู่ และพร้อมสู้ไปกับเธอทุกลมหายใจ คนในกระจกไง อย่าได้หวั่นไหว ลุกขึ้นมาแล้วปาดน้ำตาทิ้งไป และพร้อม พร้อมเดินก้าวไปด้วยหัวใจ ที่มันก็รักตัวเองได้มากพอ ไม่ว่าใครจะผ่านเข้ามา หรือเวลาจะพาพัดผ่านไป ให้เราจำเอาไว้เสมอว่า สิ่งที่มีค่าที่คู่ควรกับเราเท่านั้น ถึงจะอยู่กับเรา เพราะมันก็แค่ช่วงเวลาหนึ่งของชีวิต เราไม่จำเป็นต้องคิดมาก เดี๋ยวมันก็ผ่านไป และจงโอบกอดหัวใจของเราดวงนี้ ให้ยังอยู่ดี ให้มีความสุขอีกครั้ง เพราะชีวิตออกแบบได้ในแบบเรา เราไปต่อได้แม้ไม่เหลือใคร แต่เรายังเหลือตัวเราเอง เรายังเหลือใจเราเอง เราดูแลตัวเองได้ดี และรักตัวเองได้ดี เราพึ่งพาตัวเองได้เสมอ